มาติดตามความคืบหน้ากันเรื่องของการฆาตกรรมยกครัวแปดศพที่จังหวัดกระบี่กันก่อนนะครับ โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการประชุมตำรวจชุดคลี่คลายคดียิงยกครัวแปดศพ โดยไล่ไปตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิต ก่อนที่จะเกิดเหตุครับมีการติดต่อกับผู้ใดบ้าง และหา ดี เอ็น เอ ที่ติดบนกระป๋องน้ำอัดลมในที่เกิดเหตุครับ วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีฆ่ายกครัวแปดศพในจังหวัดกระบี่ โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติกล่าวว่าวันนี้เรียกประชุมเพื่อแบ่งการทำงาน โดยให้พลตำรวจเอกสุเทพเดชรักษารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลรับผิดชอบงานสืบสวน ส่วนพลตำรวจโทธเนศพินเมืองงามผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดูเรื่องสอบสวนและชุดอื่นๆจะให้ดูงานแยกย่อยไปตอนนี้ยังดำเนินการสืบสวนสอบสวนในทุกประเด็นไม่ได้ตัดประเด็นหนึ่งประเด็นใดทิ้งและมีความคืบหน้าทั้งข้อมูลและพยานหลักฐาน ส่วนเส้นทางการเงินและข้อมูลโทรศัพท์ของผู้ตายยังไม่สามารถบอกได้เพราะอยู่ในสำนวน มีรายงานนะครับว่าขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังรอผลการตรวจสอบอาวุธปืนปลอกกระสุนปืนและหัวกระสุนที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุนะครับซึ่งประกอบด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด หนึ่งกระบอก ปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปด เก้าปลอกหัวกระสุนปืนไม่ทราบชนิดสองหัวรวมถึงกระป๋องน้ำอัดลมที่เชื่อว่าเป็นของคนร้ายที่ดื่มไว้โดยผลจากการตรวจทางวิทยาศาสตร์จะเป็นส่วนหนึ่งในเบาะแสที่จะเชื่อมโยงได้ขณะเดียวกันชุดสืบสวนกองปราบปรามและสืบสวนจังหวัดกระบี่ได้กระจายกำลังออกติดตามรถยนต์โตโยต้ายาริสสีขาวของผู้เสียชีวิตที่คนร้ายได้ลักไปก่อนที่ หลังจากก่อเหตุด้วยครับ
ด้านพลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วงผู้บังคับการกองปราบปรามก็ยังสั่งการให้พันตำรวจเอกภูมินทร์พุ่มพันธ์ม่วงผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามทำหนังสือถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเพื่อขอตรวจสอบนิติกรรมและการใช้เงินรวมทั้งทรัพย์สินอื่นๆประกอบด้วยสัญญาเงินกู้เอกสารการจดจำนองรายการเดินสะพัดบัญชีตั้งแต่เปิดบัญชีเงินกู้จนถึงปัจจุบันของผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีจำนวนสองคนคือนายเชษฐดนัยถิ่นพังงาและนายนรินทร์เก่งธนทรัพย์เนื่องจากว่าทั้งคู่นั้นมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับแนวทางการสืบสวนเพื่อให้การสืบสวนคดีนั้นมีความคืบหน้ามากขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาด้านของนายเชษฐดนัยเจ้าของโรงโม่หินก็ได้เข้าให้การกับตำรวจจังหวัดกระบี่เพื่อชี้แจงถึงกรณีที่นายวรยุทธ์โดยระบุว่าตนเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์และเป็นเพื่อนสนิทกับนายวรยุทธ์ตั้งแต่เด็กโดยบริษัทตั้งขึ้นมาช่วงต้นปีเพื่อเตรียมรองรับการทำธุรกิจเกี่ยวกับแร่แต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มต้นเท่านั้นจึงยังไม่ได้สำรวจสายแร่และผู้ตายก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังขอให้ตำรวจนั้นตัดประเด็นบริษัทของตนเองออกไปและมุ่งไปที่ประเด็นอื่นเช่นความขัดแย้งเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือประเด็นที่ผู้ใหญ่นั้นฟ้องขับไล่ที่ดินชาวบ้านที่บุกรุกที่ดินของรัฐมากกว่า
ล่าสุดครับผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานได้นำเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมทั้งปลอกกระสุนที่จำนวนไม่เท่ากันกับหัวกระสุนที่ยิงเหยื่อและเก็บรอยนิ้วมือภายในบ้าน ซึ่งจะต้องใช้เวลาสักระยะเพื่อมาแยกแยะว่ารอยไหนเป็นรอยนิ้วมือของคนร้ายและรอยไหนเป็นของเหยื่อ ส่วนคราบเขม่าวดินปืนและ ดี เอ็น เอ ต่างๆเช่นจากเส้นผมจะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด และกล้องวงจรปิดเป็นเรื่องยากที่จะกู้ข้อมูลได้ครับเนื่องจากคนร้ายได้ถอดเซิร์ฟเวอร์ไปด้วยโดยมีรายงานว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมจะเดินทางลงพื้นที่เกิดเหตุที่อำเภออ่าวลึกอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ในวันนี้ครับ
เลขาธิการสอบต.ก็ออกมาระบุนะคะว่าคดีการฆ่าผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิกในครอบครัวแปดศพที่จังหวัดกระบี่นั้นก็ยังไม่พบการเชื่อมโยงนะคะถึงเหตุการณ์ป่วนในจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ค่ะ นายสุพนัส ศิรันทวิเนติเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้หรือว่าสอบต.นะคะก็พูดถึงกรณีที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าคดีฆาตกรรมผู้ใหญ่บ้านพร้อมครอบครัวแปดศพที่จังหวัดกระบี่นั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับการก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าคงจะไม่สามารถเชื่อมโยงได้เพราะลักษณะการก่อเหตุในพื้นที่ชายแดนภาคใต้มีหลายรูปแบบแล้วก็มีการพลิกแพลงตลอดเวลามีทั้งเหตุการณ์ความไม่สงบเรื่องส่วนตัวและเรื่องภัยแทรกซ้อนอย่างกรณีที่ยิงน, นายกอบต.ยะหริ่งจังหวัดปัตตานีที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ก่อความไม่สงบแต่ความจริงกลายเป็นเรื่องขัดแย้งเรื่องส่วนตัวและเมื่อถามว่าคิดว่าคนร้ายที่จังหวัดกระบี่มาจากซุ้มมือปืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่นายสุพนัสก็กล่าวว่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าไม่มีคนให้ข้อมูล